อืมไม่
เราจะมาซด อ๋อเป็นหินนี่เขาก็ไปได้
ก็หินนี่นี่เป็นแผ่นหินใหญ่นี่ไม่ไม่ลึกหรอกเออ
แต่มาดูนะเขาจะซดน้ำแต่มันจะเปียกแต่มันจะเปียก
เบียกถุงเท้าอืม
กระโดดมาไม่เปียกหรอก
อืม
เขาก็เดินแบบนี้
กระโดดยังไงจะถึงกันน่ะโดดยังไงจะถึง
ขาเขาไม่ได้ยาว
อืม
เอ้ย
นี่เออเฮ้ยงวดนี้ออกอะไรไอ้เซนฮะ เออไม่รู้เออ โอ้ไอ้ไหมปสองมันดังเลยไหมโอ้เดี๋ยวนี้เออแต่บอกหวยให้ถูกนี่
ถูกแค่ร้อยแค่พันพันห้าร้อย
แม่เป็นแสนทีนี้ เนี่ยเป็นแสนนี่
ได้ยินว่าพันพันห้าร้อย
พันห้าร้อย
ได้ยินว่าพันห้าร้อย
ก็ถูกพันห้าร้อยคิดเป็นว่าก็ได้เป็นแสน อืม
เอพี่จะมาสักผ้าพี่ แม่สิแม่นี่เนาะ